This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน๊อตนะฮะใน channel ของ SaleNottmitsu อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูรถ Pajero Elite Edition นะครับ คันนี้สีดำตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็มีพ่นสีเพิ่มเติม แล้วก็มีติดคิ้วล้อของแท้ และเคลือบแก้วด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถของคุณคริสนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะก็ได้ติดต่อมาแล้วก็เราทำการซื้อขายกันนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก่อนอื่นนะผมจะบอกนะครับคันนี้ได้แคมเปญดอกเบี้ย
Okay.
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็นลูกค้าเก่าได้แคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ของแถมแบบนี้จัดให้ได้นะ แต่ถ้าใครไม่เป็นไม่เป็นลูกค้าเก่า เป็นราชการเป็นอะไรอย่างนี้ทักมาคุยกันได้นะครับสำหรับแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดมีอยู่จริงครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าคันนี้ได้ตกแต่งอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะนะ แต่ก็ก่อนจะไปดูนะ อย่าลืมนะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม โอเค พร้อมแล้วไปดูกันเลย
Search.
People always talk about my come up, come up. Cause I've been going hard every summer, summer. Pussy wanna talk about numbers, but your manager buying swipe show, so by me ain't nobody out now that can touch us.
อ่ะมาครับทุกคนวันนี้เรามาเจอกันช่วงเย็นๆหน่อยนะ พอดีว่าเพิ่งเอารถไปเคลือบแก้วกลับมานะครับสำหรับคันนี้นะ Pajero Elite Edition นะสีดำนะครับขับเคลื่อนสองล้อ นี่เลยตกแต่งแบบนี้นะด้วยแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าคันนี้ได้ทำอะไรบ้างนะสำหรับคันนี้นะครับหลักๆแล้วนะที่เห็นเงาๆอย่างนี้นะครับ ได้ทำการเคลือบแก้วมานะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าต้องการให้เคลือบให้นะครับ ตัวนี้นะนะเคลือบแก้วนะอ่าเคลือบให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราไปทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะโลโก้อย่างที่รู้นะครับว่าของ Elite Edition นะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ กระจังหน้าสีดำแบบนี้ Elite Edition ก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่เราทำนะครับตัวนี้นะครับพ่นสีนะคิ้วกันชนหน้าพ่นสีดำแบบนี้นะครับอ่ะส่วนต่อมาก็กรอบป้าย Ralliart แบบนี้นะครับ ใต้กันชนคันนี้ไม่ได้ติดสเกิร์ตเห็นไหมเราไม่ได้ติดสเกิร์ตแต่ของเดิมเป็นสีดำโอ้โหดุดันอยู่แล้วนะ แบบนี้เลยนะอ่าจริงๆแล้วเราพ่นสีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะเราพ่นสีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับเพราะอย่างอื่นเขาทำมาอยู่แล้วนะอ่ะแล้วที่ด้านข้างบ้างล่ะด้านข้างอ่ะล้อแม็กสีดำเนี่ยมากับรถอยู่แล้วแหละโดยพื้นฐานล้อแม็กสีดำนะมากับรถอยู่แล้ว ขอบสิบแปดนะครับตัวนี้นะอ่ะคิ้วล้อนะครับของแท้นะครับ ใครที่คิดว่าเออคิ้วล้อของแท้เป็นไงเนี่ยมันเงามากเลยนะทุกคนเพราะเราไปเคลือบแก้วมาเนี่ยเห็นไหมเงาแบบนี้เลยเนี่ยครับคิ้วล้อของแท้นะฮะก็จะมีขอบยางให้ด้วยนะครับนะ เห็นนะนอกจากเขายิงกาวแล้วเขาก็ยิงน็อตนะครับคิ้วล้อของแท้ ยิงน็อตเพิ่มเข้าไปนะนี่พวกนี้ ยึดน็อตให้นะครับแล้วก็มีซีลยางให้ด้วยนะคิ้วล้อของแท้ราคาสูงหน่อยแต่ถ้าคิดว่าชอบแบบนี้ก็ใส่ของแท้ไปเลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับก็เป็นงานพ่นสีแหละตัวนี้นะกระจกมองข้างนะครับ นี่เราก็พ่นสีจากโครเมียมเปลี่ยนให้เป็นสีดำนะคิ้วขอบกระจกนะครับตัวนี้ เราก็พ่นสีนะครับ อ่ามันจะได้ไม่มีโครเมียมมาเกะกะนะครับตัวนี้เราก็พ่นสีไปหมดเลยนะฮะให้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับส่วนมือเปิดประตูนะครับของเดิมก็เป็นโครเมียมเราก็พ่นสีนะครับคันนี้ผมพยายามไม่อยากไปแตะรถนะน้ำยาเคลือบแก้วเขากำลังเซตตัวอยู่นะครับพอดีเพิ่งเอากลับมาทางร้านเขาแจ้งมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตัวของเบ้ากันรอยเคปล่านะ เราก็ ติดให้เรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์แท้นะคันนี้นะตกแต่งด้วยกันศาสตร์แท้นะครับ คันนี้บอกเลยของแท้ทุกชิ้น นะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังเออแทบไม่ได้ทำอะไรเลยด้านหลังนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับคิ้วท้ายอย่างเดียวเลยไม่ได้ติดแบบมีไฟนะเอาของเดิมนี่แหละครับพ่นเป็นสีดำนะ ใครที่ชอบเข้มๆดุดันแบบนี้นะ ดูคลิปนี้ได้อันนี้แต่งแบบไม่เยอะแต่ถ้าแต่งแบบเยอะนะดูคันที่แล้วนะ จี ที Plus อันนั้นแต่งจัดเต็มจริงๆนะครับอ่า ใต้กันชนหลังก็เป็นสีดำนะครับปลายท่อสแตนเลสตัวนี้ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะ นะ ส่วนอย่างอื่น ก็ปกติเลยราวหลังคาสีดำอยู่แล้วอันนี้ Elite Edition เขาเป็นสีดำมาอยู่แล้วนะ ผมบอกเลยว่ามันเข้มเข้มมากครับดุดันเลยคันนี้นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในให้ดูนิดนึงครับผ้ายางของแท้นะเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะเนี่ยครับ ผ้ายางของแท้ อ่าเนี่ยครับผ้ายางของแท้มิตซูเลยนะครับโดยตรงเลยนะ ตรงรุ่นเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นคือคันนี้เสร็จแล้วพร้อมส่งมอบนะครับอ่า Elite Edition เขาก็จะมีกล้องมีอะไรมาให้ภายในก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะ จบๆไปเลย นะครับอ่าเนี่ยประมาณนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวรถให้ พอคร่าวๆนะเพราะว่ารถ เดี๋ยวต้องเอาไปจอดเก็บไว้แล้วล่ะนะครับ นะ โอ้ยเงามากถูกใจ เงามากเลยครับทุกคนถูกใจเลยนะคันนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะแล้วเจอกันช่วงท้ายคลิปครับผม ก็นั่นแหละครับคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้จัดให้ลูกค้าแบบจุกๆเลยนะครับพร้อมชุดแต่งพร้อมอะไรพวกนี้นะเพราะเขาเป็นลูกค้าเก่าด้วยแหละแล้วก็ เราสามารถทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมของแถมประมาณนี้ให้ได้นะแต่ถ้าใครที่คิดว่าเอ้ยอยากได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของแถมแบบนี้เดี๋ยวซื้อเองได้จ่ายเพิ่มให้ได้ลองทักเข้ามาดูนะครับมาคุยกันได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูนะแต่อย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะสีดำไปสองคันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะมาสีขาวอีกแล้วล่ะแต่ก็อาจจะมีตกแต่งแตกต่างจากเดิมบ้างนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้น็อตด้วยนะถ้าสนใจรถยนต์นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะโทรหาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
People always talk about my come up, come up. Cause I've been going hard every summer. Summer. Pussy wanna talk about numbers, but your manager buying twice show so by me, ain't nobody out now that can touch us.